สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมกลับมาที่ เอ็ม บี Farm อีกหนึ่งคลิปมื้อนี้มีงัวงามงัวแดงหัวโล้นแม่ใหญ่ติดท้องครับพี่น้องสำหรับผู้อยากหางัวท้องครับพี่น้อง แบบหัวโล้นทั้งหมดสี่โตนะครับพี่น้องมื้อนี้ให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมสำหรับผู้มักงัวงามอย่าพลาดชมโดยเด็ดขาดครับพี่น้องมื้อนี้เบิ่งจนจบคลิปด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายกับน้องชุดจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ามีของเนี่ยพี่น้องให้รับชมนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับมื้อนี้มีแบบใดแน่ครับผม
มีสองแม่ท้องครับกับแม่ลูกครับผม
ครับผม อ่าสองแม่ท้องกับอีกคู่แม่ลูกนะครับเนาะ
ครับครับผม
คอกอยู่บ้านใดครับผม เอ็มบี Farm
บ้านเก้าน้อย ตำบลแค้นอำเภอว่าปีปทุม
ครับผม
จังหวัดมหาสารคามครับ
เอานะครับเบอร์โทรเลยครับบ้านนี้
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าครับ
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าด้วยครับพี่น้องเอาเดี๋ยวไปเบิ้งคู่ที่แรกเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวเปิดหัวเบิ้งแม่ลูกซะก่อนเนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกนะครับตัวนี้เป็นคู่แม่ลูกด้วยครับพี่น้องแม่เพิ่นทับไปครับของชุด
ท้องแล้วครับผม
แม่ท้องแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็พอได้อยู่ครับแม่เพิ่นติดในท้อง
ท้องวินเชสเตอร์ครับผม
วินเชสเตอร์อ่าเก้าเก้าเก้าทับเก้านะครับผมอ่าเป็นพอพันธุ์ของสอยิงเจริญฟาร์มเด้อพี่น้องนะครับวินเชสเตอร์ เก้าเก้าเก้าทับเก้า จักเดือนแล้วเนาะครับในท้องนี่ อ่าผสมวันที่สามเดือนมีนาหกห้าครับพี่น้องใบหลอดมีครบนะครับผมเป็นลูกที่ใดอยู่ในท้องครับ
ลูกที่สามครับผม
ลูกที่สามในท้องเด้อครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่ยาวนะครับ
ครับร้อยห้าสิบครับตัวนี้
อ่าร้อยห้าสิบเลยเนาะครับเนาะ
ครับร้อยห้าสิบ
นะครับผมอ่าตัวนี้ก็คือ อ่าเป็นงัวเขาบีเด้อครับพี่น้องงัวประเทศเขานะครับผมเขาบีก็จะอ่างอกออกมาอาจจะผิดทรงจังหน่อยเนาะนะครับผมอันเฮาเอิ้นงัวเขาบีนะให้ลูกงามครับพี่น้องงัวเขาบีครับถ้าใครเคยเลี้ยง
ครับ หางกับเกือบแตะดินแล้วครับหาง
นะครับให้ลูก หางยาวครับพี่น้องตัวนี้ประกันท้องได้แล้วครับเนาะ
ครับผมประกันท้องครับ
อ่าตัวนี้ประกันท้องนะครับพี่น้องเพิ่นตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อย เอามีใบเอฟบ่ครับตัวนี้
บัวครับเพิ่นตีแล้วเพิ่นบ่ได้ส่งจดครับ
ตีแล้วบ่ได้ส่งจดนะครับเฮากะกะตีเป็นลูกผสมนะครับเนาะ
ครับผม
บ่มีใบเอฟแต่ว่าแค่มีโลโก้ติดมา
แม่นครับ ครับผม
ตัวนี้ประกันท้องให้นะครับ
ครับ
อ่าตัวลูกสาวเพิ่นได้ครับบัดนี้
ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกซูเปอร์เอ็กซ์ครับผม
ลูกสาวเป็นลูกพ่อใดครับ อ่าลูกสาวเป็นลูกเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์นะครับผมจักเดือนละครับลูกสาวเพิ่น อ่าลูกซุปเปอร์เอ็กซ์เด้อครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้เกิด แปดธันวา หก หกสองนี่เนาะหกได้ครับ
หกสองครับ
หกสองนะครับผมซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ เอาอันนี้
เป็นสัตว์ละสองสองเทียครับเทียที่สามอีก
อ่าเป็นสัตว์แล้วสองรอบนะครับลูกสาวเพิ่น
ครับอีกอาทิตย์เดียว
อ่าเห็นว่าน้องสาวเพิ่นพึ่งแบ่งไปมันบ่ครับ
น้องน้องไส้ครับผม
อ่าน้องไส้
ครับน้องไส้แบ่งไปหาเดือนหกหมื่น
นะครับผม อ่านะครับผมน้องไส้ของอ่าสาวตัวนี้นะครับผม
ครับผม
อ่าน้องไส้ลูกพ่อได้ครับน้องไส้เพิ่น
ลูกสามหนึ่งครับผม
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเพิ่นแบ่งไปสามหมื่นก็เลยเหลือแต่ตัวเอื้อยแล้วก็ตัวแม่
ครับ
นะครับอันนี้เปิดคู่หรือว่าจะเปิดแยกครับผม
อ่าเปิดคู่ก่อนครับผมแยกจังอันโทรคุยหลังไมค์ได้ครับ
อ่าเปิดคู่นะครับผมสำหรับผู้สนใจนะครับคู่แม่ลูกคู่นี้สูงพอๆกันครับพี่น้องเกือบร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ แข้งขาใหญ่
นี่ลูกสาวซูเปอร์เอ็กซ์ด้วยครับพี่น้อง ให้เบิ้ง ถ่ายเพิ่นจักหน่อยนะครับ โครงสร้างใหญ่ดีครับพี่น้องกระดูกเนื้อหนังแข้งขานะครับมาเต็มครับพี่น้องสไตล์ซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ถ่ายงามนะครับมัดกล้ามเนื้อนะครับจับตำนะครับกระดูกใหญ่นะครับ ขาสวยติดโบสครับพี่น้องเอายกคู่น้องชุดว่าไว้หลายปานไหนครับผม
เปิดไว้หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันครับผม
หนึ่งแสนเก้าหมื่นกับอีกห้าพันซื้อสองได้สามครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
นะครับเอาคู่นี้นะครับผมแม่ลูกแม่ท้องกับวินเชสเตอร์แมกนัมลูกสาวเป็นลูกซูเปอร์เอ็กนะครับผม
ครับ
เอา ตัวน้องไส้เพิ่นก็ถือว่าสิงามเติมเนาะเป็นลูกสามหนึ่งแบ่งไปหกหมื่น
ครับ ครับหาเดือนหกหมื่นครับ
นะครับเอาห้าเดือนขายไปหกหมื่นครับพี่น้องเอานะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือผลงานของเจ้าแม่นี่ลำยาวๆสินะครับผมในทองวินเชสเตอร์เอาซื้อสองได้สามหนึ่งแสนเก้าหมื่น
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ราคาห้องนะครับ
คู่นี้อาจได้ไปเลี้ยงปีเดียวอาจจะได้งัวเพิ่มเป็นสี่ตัวครับ ตัวนี้ก็จะได้ผสมนะครับนี่
อ่า อ่าตัวนี้ก็ที่พ่อผสมแล้วเนาะรอบหน้าผสมได้เนาะเพราะว่าติดสัตว์แล้ว
ครับ แม่นครับแม่นครับเหลืออีกอาทิตย์เดียวครับ ครบครบรอบ
อ่าอีกอาทิตย์หนึ่งจะครบรอบ
ครับผม
นะอีกอาทิตย์หนึ่งครบรอบเลยครับพี่น้องอันนี้ก็ตีเลขสองแต่ว่าบ่ได้จดเนาะ
ครับแม่นครับ
อ่าตีเลขสองแต่บ่ได้จด
แบรนด์เดียวกันแต่เพิ่นบ่ได้จด
นะครับเอาต่อไปเบิ้งแม่ท้องนะครับผมแม่ลูกผ่านไปนะครับ งวดทุกตัวอยู่นี่ในเรื่องของตำหนิก็คือเพิ่นรับประกันให้ทุกอย่างนะครับพี่น้อง
ครับผม
ตามหลักสากลรับประกันตำหนิมีรถส่งให้เนาะครับเนาะไกลๆนะครับมีรถส่งให้เอามาเบิ้งแม่นี่นะครับผมจับหน้ายกขึ้นจังน้อยนะครับ
ครับผม
เป็นแม่สาวเลยนะครับเนาะ
ครับสาวทองแหลกขึ้นครับ
สาวท้องแรกนะครับผมในท้องเพิ่นพอได้อยู่ครับ
ท้องสติงเล่ครับผม
อ่าในท้องเพิ่นกระทับเจ้าสติงเล่สองศูนย์หนึ่งของกามปู
ครับผมรับประกันท้อง
นะครับ อ่าสิบหกมีหน้าหกหาประกันทองใบหลอดมีครบตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับผมแม่นี่
ส่วนสูงแม่นี่อยู่ร้อยห้าสิบฮอดวะครับ
ร้อยหาบ้านได้ร้อยหาสิบสี่เลยครับพี่
วัดแล้วได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม ท้องแรกยังหาสิบสี่เลย
ลูกผสมบ่ทันได้ตีเอฟครับตัวนี้นะครับ
ครับผม
นะครับใหญ่เง่านะครับผมตัวนี้
เอาแตงโมเดินเร็ว
ร้อยห้าสิบสี่ส่วนสูงติดทองประกันทองให้กับเจ้าสติงเล่สองศูนย์หนึ่งของกามปูฟาร์มนะครับ ใบหลอดครบ
ครับ
นะครับใบเกิดของเพิ่นก็ครบแล้วพี่น้องพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง เอาตัวนี้ไปจด F ก็ได้ลูกออกมาก็จะได้ เอฟ สอง ครับพี่น้องตีแม่ เอฟ หนึ่ง หลายไปไหนครับบัดนี้ครับพี่น้องเฮาอยากได้แม่สาวทองแรกจังสิไปเลี้ยง
แม่นี่เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นครับ
หนึ่งแสนกับอีกสองหมื่นนะครับโบดด้วยครับพี่น้องนะครับไทย
ครับผม
เง่ากว้างดีนะครับ เอาเครื่องโบดเครื่องดำนะครับพัวหางกะบ่ขาดเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่านมบ่มีติงนะครับอ่าสะดือกระชับยืนยกงามดีครับพี่น้องตัวนี้ ใหญ่เง่าส่วนสูงวัดแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ครับพี่น้อง
ครับผม
เอาหนึ่งแสนกับอีกสองหมื่นต่อรองได้เนาะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไป
ครับผมต่อรองได้ครับผม
มาเบิ้งตัวจริงได้ครับพี่น้องนะครับก่อนตัดสินใจช่วงนี้ไผกำลังหาพันธุกรรมดีๆนะครับมีอีกหนึ่งแม่ท้ายคลิปนี่แหละพี่น้องอยากให้พี่น้องเข้าได้รับชม นะครับอยากหาพันธุกรรมงัวนอก แยกเพศนะครับหลายท่านผสมไปแล้วได้ตัวผู้หลายตัวหรือว่าย่านได้แต่ตัวผู้นะครับผมเดี๋ยวมาใส่แยกเพศ นอกนะครับผมเก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในท้องแม่นี่นะครับเดี๋ยวให้น้องชุดบอกสู่ฟังจักหน่อยแม่นี่เป็นแม่สาวหรือเคยลูกมีลูกมาแล้ว
ตัวนี้เป็นแม่สาวเลยครับผม
เป็นแม่สาว
ครับแม่สาวท้องแรก
ตัวเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
เป็นลูกอ่า ปายาโซ่ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ อี ที
เอานะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งใบ F นะครับผม เอฟ หนึ่ง เนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่า เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องนะครับ เอาตัวนี้เป็นเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกสาวของเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดด้วยครับพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็ สถานะคือติดทองแล้วเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าเจมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ดเป็นพ่อพันธุ์ของโชคเดลิมิตฟาร์ม นะครับเป็นแม่สาวติดทองเรียบร้อยส่วนสูงแม่นี่อยู่เท่าไหร่ครับ
ผมวัดได้ร้อยหกสิบครับ
วัดมาแล้วได้หนึ่งร้อยหกสิบนะครับผม
ครับ
อกใหญ่ไหล่กว้างนะครับผมสีแดงเข้ม นะครับลำยาวเส้นหลังตรงเป็นเอฟหนึ่ง
เกือบท่วมหัวเลยครับ
นะครับพี่น้องอ่า
นะครับ
ในท้องเพิ่นคลอดออกมาก็จะนับ เอฟ สอง บาทที่นี่เบิ้งพอในท้องนะครับว่าที่เด็ดนะครับผมอยากให้พี่น้องเขาเบิ้งว่าพอใดเอาไปเบิ้งนะครับผมในท้องเพิ่น
นั่นเลยครับ
อ๋อในในท้องเพิ่นนะครับผม
ลอนโค ห้าสามเก้า
ร่อนโคหาสามเก้าครับพี่น้องนะครับผมเป็นลูกของแอสโตรแมนโซนะครับตัวนี้ร่อนโคหาสามเป่าง้วนอกเด้อพี่น้องน้ำเชื่อแยกเพศเด้อพี่น้องร่อนโคหาสามเก้า น้ำเชื่อง้วนอกน้ำเข่านะครับผมตอนนี้ร่อนโคหลอดอยู่เท่าไหร่ครับผมมาเลยคนเหนียวเกือบหมื่นครับพี่น้องน้ำเชื่อแยกเพศนะครับผมกับสำหรับผู้ อ่านะครับผมเลี้ยงงัวต้นน้ำทุกคนมีความหวังก็คืออยากได้เพศเมียนะครับเอาไปต่อยอดนะครับผู้ มาแบ่งไปเพิ่นกับไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับตัวนี้อย่าพลาดครับผม อ่าล่องมาเบิ่งตัวจริงสักวันก็ได้ราคาเป็นราคาห้องที่เหลือก็มาต่อรองเอานะครับ
ครับ
เอาป่าที่นี่อยากฟังราคาแล้วงามๆทองพอนอกแยกเพศแบบนี้หลายไปได้ครับผม
ครับแม่นี่เปิดไว้สองแสนสองหมื่นครับผม
สองแสนสองหมื่นนะครับเอฟ
ครับผม
หนึ่ง
ครับสูงร้อย
ได้แยกเพศได้พี่น้องเก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์มีโอกาสได้เพศเมีย นะครับผมนอนรับสบายแน่นอนนะครับหลายท่านได้งัวทอง กะย่านออกเป็นตัวผู้นะครับซื้อมาราคาสูงอาจเป็นตัวผู้กะสู้มือลูกผสมกะอาจจะสู่ เลือดลอยบ่ได้มาเฮ็ดพอพันธุ์นะครับผมแต่ก็ลองพิจารณาเบิ่งสำหรับผู้อยากเฮ็ดวัวต้นน้ำอยากได้เพศเมียตัวงามๆงัวนอกคือเพิ่นเอาแม่นี่ครับพี่น้องพิจารณาไว้ นะครับฝากพี่ฝากน้องไว้น้องยังครับซื้อเพิ่นตั้งไว้
น้องมีมีตังครับ
อ่าน้องมีตังนะมีตังมีตังนะครับผมเอาตัวนี้แล้วครับพี่น้องสองแสนเท่าไหร่ก็ครับ
สองแสนสองหมื่นครับผมต่อรองได้คือเอา
สองแสนสองหมื่นนะครับสนใจโทรมาสอบถามราคาต่อรองได้เบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าครับผม
ห้าหนึ่งเจ็ดห้าได้ครับพี่น้องเอ็ม
ครับ
บี Farm นะครับน้องชุดนะครับบ้านใดก็ครับ
บ้านเก้าน้อยครับผม
บ้านเก้าน้อยนะ
ตำบลแคน
ตำบลแคน
อำเภอวาปีปทุม
อำเภอว่าปี
จังหวัดมหาสารคามครับผม
อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะนะครับผมอ่ะนะครับมาเก่าทางปีจังน้อยน้องชุดนะครับผมมาเข่าเฟรมให้ยืนเทียบจังน้อยระหว่างง้อแม่นี่นะครับผมงามสูงไปเลยนะครับผม
ครับ
อ่าถือว่าโครงสร้างมาดีนะครับส่วนสูง ร้อยเท่าไรก็ครับ
วัดได้ร้อยหกสิบเลยครับตัวนี้
ร้อยหกสิบครับพี่น้องนะครับตัวนี้ร้อยหกสิบด้วยครับพี่น้องประกันส่วนสูงให้
ครับ ครับผมประกันตำหนิประกันท้อง
นะครับเอาหอดคอกหอดฟาร์มตำหนิต่างๆขันไผบ่มั่นใจนะครับผมมาตรวจทองเอาก็ได้
ครับผม
นะครับผมจักเดือนแล้วก็ในทองเพิ่นตรวจ
น่าจะหาเดือนกว่าแล้วครับผม
ห้าเดือนกว่าๆครับพี่น้องนะครับเอาสุดคุ้มอ่าผู้งบบ่หลายก็เล่นตัวนี้ครับพี่น้องแสนสองนะครับลูกพริกแดงทองสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับผมอ่ะหรือมักแม่ลูกนะครับพี่น้องเอาคู่นี้ก็หนึ่งแสนกับอีกเก้าหมื่นนะครับ
แม่นครับของสติงเล่
หนึ่งแสนกับอีกเก้าหมื่นเป็นแม่ลูกนะครับแม่กระท้องแล้วกับวินเชสเตอร์แมงน้ำเก้าเก้าเก้าลูกเป็นลูกสาวของ ซุปเปอร์เอกได้ครับพี่น้องนะครับผมเอามือนี้บ่หลายแต่ว่าคุณภาพแน่นๆของน้องชุดนะครับมือนี้ก็ขอบคุณที่
ครับ
เอ็ม บี Farm นะครับให้โอกาสเข้ามาเยี่ยมมาชมนะครับผมมือนี้เอาเสือมาฝากน้องชุดให้ได้ใส่มือนี้ก็เลยใส่ออกกล้องนะครับผมเอาสุดรอเลยครับพี่น้อง
ครับผม ครับ ครับผมงามครับเสียงามครับครับ
นะครับผมผู้ใดสนใจเสือรอๆใส่แล้วรอแบบเจ้าของเพื่อนจังสี่นะครับผมก็สั่งมาได้ครับพี่น้องบ้าว่าที่เหลืออยู่บ่กี่ตัวแล้วครับพี่น้องเหลืออยู่บ่หลายตัวนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
ครับ
เอ็ม บี Farm หลายๆนะครับน้องชุดแล้วก็ทีมงานของเพิ่นนะครับมื้อนี้ให้โอกาสเฮามาเยี่ยมมาชมพามาเบิ่งงัวงามให้กับพี่น้องเฮาได้พิจารณาเบิ่งนะครับมักของดีของงามนะครับผมกับเบิ่งตามงบประมาณนะครับผมเลี้ยงงัวทุกคนมาใจมากก่อนนะครับผมที่เหลือค่อยๆขยับไปตามงบประมาณเลี้ยงนะครับงบบ่หลายกับพัฒนาหลายแน่โดนจักหน่อยผู้งบหลายก็ยิบตัวที่พันธุกรรมดีจักหน่อยไปต่อยอดก็ได้เร็วนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีคร
ครับ คัรับสวัสดีครับ
บ